รถคัน 3-4 แสนมึงดูกุญแจ นี่ไอ้บีทกูถามจริง มึงระดับ100 ล้านมึงไม่มีปัญญาทำกุญแจทองคำหรือว่าอะไรให้กับสมเข้ากับรถมึงเหรอวะไอ้เหี้ยดูอะ ทุเรศบีท ถ้ามึงมาเห็นคลิปนี้นะบีทนะ มึงโถ่ไอ้
คำเตือน รายการนี้ทำด้วยความบันเทิงไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น ดูขำๆเพลินๆ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีควรได้รับการแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่แถวบ้าน ได้ข่าวมาแบบก็มันคือชิวๆนะได้ข่าวมาว่าไม่ได้ข่าวหรอกพวกอยากขายรถผมก็เลยมา เพราะผมสาย 2T อยู่แล้วผมก็เลยมาหาซื้อ 2T ไปขาย พวกว่าแต่งไม่เท่าไหร่หรอกครับมาดู
มาดูเอา
เอาว่า
หน้างาน
ราคาจะได้เท่าไหร่
เออ
พอใจขายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออเออ
ได้เท่าไหร่ถ้าราคาพอใจผมก็จะขาย
เออ
นะ
เพราะว่าจอดไว้ไม่ได้ขับ
ไม่ได้ขับเลยสตาร์ท
เขา ที่เขาติดต่อแม่มาเขาบอกว่า มาดูเอาเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกเออ
มันบอกมันใส่ของปลอมเปล่าไม่รู้ไอ้เราต้องไปตีราคาเราต้องไปดู
ใช่เหรอ เราต้องไปเช็คของดู
เดี๋ยวรอ น่าจะเห็นมาให้เราแล้วเห็นมายัง
เอ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไงมาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่ไง อ๋อเขียนไว้นี่คันนี้เหรอ
เออเออคันเนี้ยคันเนี้ยเออคันเนี้ย
ที่ติดต่อมาจ้ะ เฮ้ย แรกๆเลยก็คือแรงใจสื่อถึงช่างหนุ่มนะครับทุกคน
อ๋ออันนี้ก็คือทำมาจากร้านช่างหนุ่มแน่นอน
สื่อถึงช่างหนุ่มเครื่อ งช่างหนุ่มทรัพย์เจริญทำแน่นอน อันนี้ ไอ้เหี้ย เราซื้อได้สบาย
ฮะ
สบาย
เขาบอกว่าแต่งเป็นนิดนิดหน่อยเอง
นิดหน่อย อะไรปลอมทั้งนั้น
ใช่เหรออ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะเริ่มต้นก่อนเลย
เริ่มต้นเลยนะฮะทุกคน ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะซื้อได้ไหมเนี่ย โปโบทั้งคันเย็ดเป็ด แค่โปโบก็
เอ้ย โบโบนี่คือก็คือเขาได้ข่าวว่าเป็นน็อตที่ดีที่สุดและแพงที่สุดใช่ไหม
ใช่นี่คือทั้งคันนะครับเฉพาะน็อต
อ๋อ
น่าจะแสนกว่า
อ่าเฉพาะน็อตเฉพาะน็อต
ถ้าใครเห็นภาพว่าถ้าน็อตทั้งคันไม่ถึงแสนนะครับ
อ้าว
มึงมาเดิมพันกับกูเลย
แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าแต่งหมดไม่เท่าไหร่เองเอง
ว่า มันหลอกเรามาซื้อ
เอง ไม่เองสำหรับเขาแต่เองสำหรับเรามัน
ไม่เหมือนกันเองเขาเองเขาเองเรา
ไม่เหมือนกันนะ
แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับว่าเองเรา
เออ อ่ะเดี๋ยวคุณเริ่มเลยค่ะว่ามีตรงไหนมั่ง
ประกับนะครับ ก็คือบอกไม่ตรงแหละแต่ว่าเขาใส่กันอย่างนั้นทั้งอันนี้ทั้งนั้นนะครับปั๊มซ้ายขวาอิตาลีนะครับโลโก้แดงนะครับ ประกับโดมิโนนะ
โดมิโนก็คือที่เรียงเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โดมิโน แล้วมันคนละผักประกับว่า
อ๋อ
แล้วก็ โชคหลัง โอลิน
อ๋อ
ก็จะโอลินแล้วก็ดุม RS ทุกคนรู้ดิบๆเลยเนื้อดิบเลยนะครับ ไม่สายอุ้ย ไอ้เหี้ยกูจะซื้อได้ไม่แค่ตัวนี้ก็
ทำไมอ่ะ
แค่ตัวนี้ก็ทะลุแล้วอ่ะ
อ๋อถ้ารู้ราคารถแล้วใช่ไหม
ใช่ ท่อเป็นท่อ ไทเท
ก็ไม่เท่าไหร่นะแค่นี้เอง
อะไรไม่เท่าไหร่
แค่นี้เอง
โซ่เหรอไม่เท่าไหร่แค่นี้ ซื้อได้
ซื้อได้ใช่ไหมอ๋อ
ค่าอะไรแค่นี้ ถ้าเราซื้อไปนะครับทุกคนเราต้องแกะออกนะครับ Beat Bike Shop เราต้องแกะออกนะครับถ้าเราซื้อไปนะครับ GP Shop เนี่ยก็ต้องแกะนะครับพวกกันทั้ง นั้น
GP Shop นี่ของตั้มอ่างใช่ไหม
อ้าง พูดเนี่ยอัดนะ
<laughs>
เรา ดูดังอุ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรอีกอะ
กูเริ่มจะซื้อไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไม
เหี้ย
ก็แบมโบ้ธรรมดา
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมันซื้อไม่ได้แล้วไม่สามารถพูดได้เลย
อันนั้นไม่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ยหนูไม่ค่อยรู้ไง
มันต้องเรียกเจ้าของมาว่าเจ้าของมันจะขายให้เราอ่ะมันใส่ปั๊มปลอมมาให้เราหรือเปล่า
อ่ะแล้วเราดูไม่ได้เหรอเช็คไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
เราดูได้เนี่ยแท้ หมุ ป
อ่ะแล้ว
ลดหมุดปลดนะครับ
มึง มึง
กูพูดไม่ถูกเข้าใจไหม
ทำไมบอก
ไอ้ปั๊มเนี้ยกูก็ไม่ใส่เพราะว่ามันแพง จาน ทานตะเวน
ทานตะวัน
นั่นแหละมึงต้องช่วยกูด้วย
ทางตะวันอยู่ในอยู่รับขอบฟ้า
ล้ออากอน ล้ออาก้อนคู่ทุกวันนี้ไม่รู้กี่หมื่น
ดากอนอายอะเหรอ ดากอนอายอะ
ไม่คนละก้อน
อ๋อ
ก้อนเลยบ้า นะครับอาก้อน สเปนนะครับสเปน you know
อือฮะ
สัตว์โลกโอ้โหเย็ดเป็ดนี่ตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะหมดปุดนะ
โอ้โหดูน็อตดิคืองานเขาละเอียดเก็บละเอียดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
คาบู หัวใจ
นี่นะคะ คาบูหัวใจ
โบโบทุกคัน
หัวใจนี่ I love you อะ
ใช่หยอกบ้า นี่ฮะน็อตคือโปโบทั้งคัน
<laughs> อ้าว
คือใส่มาแสนกว่ามีติ๊กเกอร์แค่แผ่นเดียวนะครับโปโบครับโปโบ
อันนี้ อ๋อ ก็คือช่างหนุ่มซับเจริญเป็นคน
ทำเครื่อง
เครื่อง
นี
จัด่ทรงโดยตั้มอ่า
ใช่
น็อตเต็มคันโดยโพโบ
หน้า โปโบ
อ่า
อุ๊ยกระทุ้ง
ฮะ
กล่องไม่ขีด
คืออะไรที่จุดไฟบุหรี่เหรอ
ไอจะบ้าไอเบรกกระทุ้งดิเป็นกระทุ้งเบรก
อ๋อ
ของโบ
ก็
นี่ก็หมดปุดอีกครับหมดปุดปลดปลดปลดน่ะหมด
อ๋อ
นี่อุ้ยไอ้เหี้ยเต่าแมลงชงแมลงสาบอยู่นี่หมดเลย
อุ้ยแมลงสาบต้องเอาอะไรมาฉีด
เอาจะบ้าเหรอฆ่ายาฆ่าแมลง
<laughs>
โอ้โหเหี้ยพ่อของ
แดงบางทราย
แดงสายสี่ไม่ใช่
แดงบางทรายเออ
แดงบางชายนะครับ โอ้โหรถคันนี้ก็คือเก็บไม่มันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่รถเบานะครับ
กิฟอะเหมือนเขาเอาไว้ขิงอย่างเดียวไงเขาไม่ได้ขับอะ
อันนี้เป็นรถหนักเป็นรถหนัก แล้วก็อะไหล่แน่นๆครับ รถหนักอะไหล่แน่นๆ ชุดสีแท้ทั้งคัน
ถ้าจากที่คุณมองเห็นแล้วคุณคิดว่าราคามันน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
เราน่าจะซื้อได้แค่ 45,000 นะครับ
<laughs>
เราซื้อได้ 45,000 แล้วเราก็ไปขายอะไหล่ทุกอย่างน่าจะได้3 หรือ 4 แสนได้ นะครับ เราซื้อแค่ 45,000 อยู่ที่เจ้าของมันจะขายให้เราไหมแต่ตอนนี้มันไปไหนเจ้าของไปไหนวะ
เจ้าของยังไม่ตื่น
ของไปไหนวะ
เจ้าของยังไม่ตื่นก็คือเขาเรียก
ไอ้เหี้ย รถคัน 3-4 แสนมึงดูกุญแจไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่ฝากไอ้บีทกูถามจริง มึงระดับ100 ล้านมึงไม่มีปัญญาทำกุญแจทองคำหรือว่าอะไรให้กับสมเข้ากับรถมั้งเหรอวะไอ้เหี้ยดูอะ ทุเรศอะบีท ถ้ามึงมาเห็นคลิปนี้นะบีทนะ มึงโถ่ไอ้กูไม่อยากจะพูด
ควรซื้อ แล้วมันยังมีอีกหลาย ๆ คันไหมคะที่เขาสะสมมา คุณพาไปดูเวฟหน่อยได้ไหม
มีแต่ไอเนี่ยเราขอเราไม่ได้ซื้อเต็ม
ฮะ
ขอไม่ได้ซื้อ
อ๋อก็คือเขาบอกคุณว่าถ้าอยากเอาคันไหนไปขับก็คือมาเอาได้เลย
ใช่
นี่นะคะ
อยากเอาคันนี้ไป
เวฟก็ดูธรรมดา
ฮะ
เวฟก็ดูธรรมดานี่ก็เหมือนทั่วไปอ่ะ
ธรรมดา ถ้ามึงดูตูดก็ธรรมดาใช่ไหม
เออธรรมดา
แต่มึงดูนี่ มึงดูนี่
อะไรอ่ะ
ดูนี่ ที่สำคัญมึงลงต่ำเลยนี่
อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ก็แค่โอลีนไม่ใช่เหรอ
ใส่จอดไอ้เหี้ยมึงจะใส่ทำไมรถไม่ได้ขี่มึงกันกวนกันรถล้มกันสะบัดมึงเพื่ออะไร
แล้วล่าสุดที่เขามีกระแสรถไฟฟ้ามา
ซื้อมาทำเหี้ยอะไร
ซื้อ
ดูนี่ รถน่ะรถไฟฟ้ามันแยกร่างมานะแล้วก็มาประกอบเสร็จปุ๊บนางไม่แกะอะไรออกเลยแล้วนางก็ไม่ได้ขี่ เลยนู่นแบตกองอยู่นู่น
เมื่อกี้ถามว่าซื้อมาทำไมเขาบอกว่าอะไร ซื้อมาจอดเฉย
ซื้อมาเป็นกระแสเพื่อว่ากูก็มี
ๆเออ
แต่กูคาใจมึงมากเลยพี่
คนเรา มันมีความสุขอะเนาะ
มึงขับแมกนาเลนมึงขับมึงมีรถทุกอย่างอ่ะแต่มึงพัฒนากุญแจนิดนึง พัฒนาหน่อยรถไอ้เหี้ยคัน 3-4 แสนมึงดูดิไอ้เหี้ยดูกุญแจ ถ้ากูโยนทิ้งมันจะโกรธปะวะ เพื่อจะได้ทำไม่หมายถึงโยนหายไปเลยอ่ะ
แต่มึงโยนไปแล้วมึงโยนไปแล้ว แล้วให้เขาไปทำมาใหม่
ใช่ อยู่ไหนไม่รู้ น่าจะยุ่งงานแหละแต่
เออนั่นยุ่งงานอยู่
สรุปเจ๊ซื้อได้ไหมเนี่ย
แล้วคนอย่างเจ๊ทรายซื้ออะไรไม่ได้มั่งคะ
ไม่ใช่
แต่ว่าทุกอย่างต้องมีเหตุมีผล
เราซื้อแค่ 45,000
มึงไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนว่ามึงให้เขาราคานี้
มาเอาขึ้นรถเลยปะ เอาขึ้นรถเลยไหม
สวัสดีค่ะพักโฆษณาสักครู่นะคะ และไซก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ add ไปเลยนะคะ THE36 นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องมี at ด้วยนะคะ ศูนย์รวมครบวงจรนะคะ มีให้คุณเลือกมากกว่า 1,000 รายการ เล่นง่าย ได้เงินไม่ยากนะคะ และการเงินมั่นคงนะ ปลอดภัย 100%นะคะ ฝากถอนด้วยระบบ auto ไม่มีขั้นต่ำนะคะ เปิดบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ คืนยอดเสีย 3%นะคะ สูงสุด 1,000 บาท แนะนำเพื่อนนะคะ แล้วคุณมีสิทธิ์หมุนวงล้อฟรี มีทุกอย่างครบวงจรนะคะ อย่าลืม add ไปนะคะ
นั่นแหละทุกคนไม่ไหววะ ซื้อไม่ไหวถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่มันไม่ใช่เหตุและผลต้องซื้อ
เกินกำลังไป
มันเกินกำลังเราชอบแต่เราเอาที่เราไหว เราอยากได้แต่ เอาหาที่เราใช้ได้อะเข้าใจไหมไม่ใช่จะแบบว่า
ระดับเสี่ยบีทเขาเหลือแล้วไง
แต่ไม่ใช่บีทอะบีทเขารวยอยู่แล้วเขาจะมาซื้อมาเก็บหรือซื้อมาแต่งซื้อมาทำอะไรก็ เขารวยอยู่แล้วเขามีเงินเข้าใจไหมไม่เหมือนเราที่แบบว่าอยากได้ต้องเก็บต้องหานะทุกคนถ้า
เออ
มันเกินกำลังอ่ะเข้าใจความรู้สึกไหมว่า อยากสอนอยากบอกว่า เรามีเราค่อยซื้ออะไรก็อย่าทำอะไรเพื่ออย่าให้มันเกินกำลังนะทุกคนนะแต่เอาจริงๆรถคันนี้ถ้าขาย 45,000 ผมก็ซื้อแต่ถ้า 50,000 อ่ะแต่ ถ้าเกินนี้ไม่ซื้อแล้วนะไม่รู้จะซื้อไปทำไมวะ ไม่ไหววะ
แล้วมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะที่กำลังจะเข้ามาเล่นรถในวงการนี้
เอาเท่าที่เราไหวครับอะไหล่มันมีทุกระดับนะครับมีหลาย
ทุกเวททุกระดับ
มีหลายเกรดนะครับร้านอะไหล่มีหลายเกรดเราพอใจเราใส่ไหนเราไหวไหนเราใส่นั้นไม่ใช่จะไปบ้าบอตามเขาใส่อันละแสน2
ทุกฐานะ
แสน3 แสนถามว่าคุณมีเงินคุณใส่ได้แต่ถ้าคุณไม่มีเงินล่ะ วันที่ไหนคุณป่วยคุณต้องหาของไปขายเพื่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ นะมันเพราะฉะนั้นอย่าไปบ้าตามเขาเลย ถามว่า
เอาที่ตัวเองไหว
บ้าได้ บ้าได้บ้าแต่เอาไหวพอนะครับ
มีเงินในราคา1 บาทก็ใช้ความสุขในราคา1 บาทถ้าเมื่อไหร่ที่มี5 บาทเมื่อไหร่
ใช่ เงินของเรา ก็ใช้5 บาท
ใช่
เพราะมันเป็นความสุขของเราในที่เราหามาเอง
โอเค ก็ฝากด้วยนะคะร้าน Beat Bike Shop นะคะก็มี Big Bike ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะเป็นรถตลาดรถอะไรนะคะคุณมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะมีเยอะให้ เลือกถึง200รายการเลยนะทุกคน โอเคนะคะก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยใครชอบคลิปนี้ให้เป็นกำลังใจผมกับ เมียทำคลิปต่อไปนะครับขอน้องนมตัวบึ้ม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 มาเข้ามาด้วยนะ Let's go.